สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาดูสิบหน่วยบนชนสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ เอฟ ซี ขอมานะท่านผู้ชมนะ ปกติก็ ไม่ค่อยได้ลงนะสิบหน่วยนะ เคยลงอยู่ช่วงหนึ่งก็หลุด บ่อยผมก็เลยพักไปท่านผู้ชม ก็มี เอฟ ซี ขอมานะ ก็เลยเอามาให้ชมสองสูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็ สิบหน่วยบนชนสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ เอาสิบหน่วยบนชนสองสูตรไหมท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับสูตรนะท่านผู้ชมนะใช้พัน คูณหกบวกหน่วยบนคูณหก บวกสิบหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสามบวกหกบวกสอง สูตรที่สองใช้สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ บวกห้าบวกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ทั้งสองสูตรนี้เป็นเด่นสามตัวนะครับ ทั้งสองสูตรนะ ผมใช้สถิติงวดที่ออกห้า เก้า แปดเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ เรามาดูสถิติกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็ทั้งหมดนี้สิบ สามงวดท่านผู้ชมสิบสามงวดนี้ สูตรที่หนึ่งนะท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะ สูตรที่สองนี่หลุดสองงวดนะครับ เป็นสองงวดติดเลยที่หลุดกันนะครับ เรามาดูสถิติกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสถิติก็ เนี่ยครับ สูตรหนึ่งนั้นยังไม่หลุดนะ สูตรสองก็หลุด ไปสองงวดติดนะ หลังจากหลุดแล้วท่านผู้ชมครับ เรามาดูกันนะท่านผู้ชมนะ งวดที่ออก หกเจ็ดนะ สิบหน่วยหกเจ็ดนะครับ เด่นหนึ่งเจ็ดเก้านะ สูตรสองได้หนึ่งหกเจ็ด ก็มาทั้ง ชนที่เจ็ดนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ชนเจ็ดนะ ชนเจ็ดก็มาเจ็ดมาตัวชนนะครับ แล้วก็สูตรสองนี่มาสองตัวเลยทั้งสิบทั้งหน่วยนะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่ออกศูนย์หกนะศูนย์หกนี่เราให้เด่นที่แปดสี่หกนะ สูตรสอง หนึ่งหกเจ็ดนะครับ ชนที่หกก็มาตัวชนนะท่านผู้ชมนะ ก็มาตัว มาหลักหน่วยนะ เนี่ยครับทั้งสองสูตรเลยชนที่หกก็มาตัวชนนะครับ ต่อมางวดที่ออกหกสองท่านผู้ชม เราให้ศูนย์หกแปด สูตรหนึ่งนะครับ สูตรสองให้ศูนย์ห้าหกชนหกอีกแล้วท่านผู้ชมที่หลักสิบนะมาตัวชนหกที่หลักสิบนะ ก็ตัวชนนี้มาติดเลยหลังจากที่หลุดมาสองงวดท่านผู้ชม งวดที่ออกหกห้านะสิบหน่วยที่ออกหกห้านะครับ เด่นหก สอง สี่นะ แล้วก็สูตรสอง ห้า ศูนย์ หนึ่งนะ ไม่ชนท่านผู้ชมเนี่ยครับ สองสูตรนี้ไม่ชนนะพอไม่ชนนี้มาจับคู่สิบหน่วยหกห้าเลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ มาสิบหน่วยที่หกห้าเลยนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดท่านผู้ชมครับงวดล่าสุดนี้ออก หกสองนะ สูตรแรกนะให้เด่นหก สอง สี่สูตรที่สองนะให้เด่นศูนย์ ห้า หก ชนกันที่หกท่านผู้ชมเนี่ยครับชนกันที่หก ก็มาที่ตัวชนหลักสิบนะท่านผู้ชมนะ สิบบนมาหลักสิบก็คือหกนะส่วนสูตรแรกนี่มาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยทั้งหกและสองนะท่านผู้ชมนะ ก็ หลังจากเขาหลุดนะหลุดติดกันสองงวดนี่เขาก็เดินต่อมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ ชนไม่มาก็มาจับคู่สิบหน่วยเลยเนี่ยท่านผู้ชมนะงวดที่ออกหก หก ห้านะครับ พอชนไม่มานี่เขาจะจับคู่ทันทีเลยนะครับสองสูตรนี้นะ ก็สูตรแรกยังไม่หลุดนะสิบสามงวดสูตรที่สองก็หลุดสองงวดติดแล้วก็จากนั้นก็เดินยาวมาห้างวดเลยท่านผู้ชมครับ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผมก็คำนวณไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะ สูตรนะครับใช้พันคูณหกบวกหน่วยบนคูณหกบวกสิบหนึ่งพันคูณหกนะ พันก็คือสองนะท่านผู้ชมนะก็เอาสองคูณหกนะครับหก สอง สิบสองก็ได้สองนะครับ หน่วยบนคูณหกหน่วยบนก็คือสองนะก็เอาหก สอง สิบสอง บวกสิบหนึ่ง สิบหนึ่งก็คือสี่นะครับ สี่บวกสองก็ได้หก หก อันนี้ก็อันนี้ก็ได้สอง หกบวกสองก็ได้แปดท่านผู้ชมเอาแปดไปบวกสามนะท่านผู้ชมนะแปดบวกสามนะครับเนี่ยครับ เอาแปดไปบวกสามตัวแรกนะครับ แปดบวกสามก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้าสูตรแรกเด่นหนึ่ง เจ็ด เก้านะครับสูตรที่สองใช้สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างสิบบนก็คือหก หน่วยบนก็คือสองหน่วยล่างก็คือศูนย์นะครับสองบวกศูนย์ได้สอง อันนี้ก็ได้หก หกบวกสองก็ได้แปดนะครับ ก็เด่นตัวแรกก็เด่นแปดนะแปดบวกห้าก็ได้สามนะครับ สามบวกหนึ่งก็ได้สี่เพราะฉะนั้นเด่นสูตรสองเด่นแปด สาม สี่นะท่านผู้ชม สรุปนะท่านผู้ชมนะสูตรหนึ่งเด่นหนึ่ง เจ็ด เก้า สูตรที่สองเด่นแปด สาม สี่มีตัวชนไหมครับ ไม่ชนนะท่านผู้ชมนะ สังเกตสูตรที่ไม่ชนเนี่ยท่านผู้ชมเขาจะมาจับคู่สิบหน่วยเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่าสูตรผิดไอเนี้ยถึงไม่ชนสูตรก็ผิดก็ก็คือหลุดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยครับ เรามาดูชนกับจับคู่นะ ชนกับจับคู่นี่ชนมาชนมาชนมาพอชน ชนไม่มาก็จับคู่เลยอันนี้ ไม่ชนชนไม่มาเพราะว่าหลุดก็คือหลุดเลยเพราะว่าหลุดสองงวดติดนะท่านผู้ชม <coughs> อันนี้ไม่ใช่นะท่านผู้ชม อันนี้ผิดนะครับศูนย์ ห้า หกอันนี้มาเฉพาะสี่ก็ก็คือหลุดสองงวดติดเลยนะครับ เนี่ยครับพอชนก็มาชนมาชนมาพอไม่ชนจับคู่ชนมา อันนี้ไม่ชนนะท่านผู้ชมนะพอไม่ชนอย่างนี้นี่โอกาสที่จะจับคู่นี่ก็มีสูงแหละท่านผู้ชมนะเพราะมันมีแค่ สองสูตรแค่นั้นเองถ้าชนไม่มาก็จับคู่หรือไม่ชน ก็คงจับคู่สถานเดียวเหมือนสูตรนี้ท่านผู้ชมนะ สูตรนี้ไม่ชนก็จับคู่หกห้าเลย ก็ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด ก็มีอยู่เก้าชุดแค่นั้นนะท่านผู้ชมนะ ก็ อาจจะกลับด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวไหนหลักสิบตัวไหนหลักหน่วยถ้าจับคู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่สรุปนะท่านผู้ชมนะไปดูตอนสรุปก็จะเห็นตัวเลขที่ชัดว่าตัวไหนดับ ตัวไหนเด่นนะครับในนี้ก็มีทั้งดับแล้วก็เด่นนะท่านผู้ชมนะ ในนี้ก็มีดับก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ชุดเองท่านผู้ชมแล้วก็ เด่นหลักร้อยหลักสิบเราแล้วก็เอาดับมาตัดก็จะเหลืออยู่ เหลืออยู่ไม่กี่ชุดนะท่านผู้ชมนะสำหรับ เด่นนะครับ สิบหน่วยนะผมก็เชื่อว่า ขอให้เขาเดินต่อนะ ถามว่ามั่นใจมันก็มั่นใจพอสมควรนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าสูตรนี้เขายังไม่หลุดนะมันก็เป็นเด่นคู่คี่ด้วยท่านผู้ชมสูตรนี้นะ เอออย่างน้อยๆเนี่ยคี่ต้องมีหนึ่งตัวแหละท่านผู้ชมนะคี่ต้องมี ส่วนสูตรนี้ก็ถึงเขาจะหลุดสองงวดติด เคยหลุดสองงวดติด แต่ก็เดินมาอีกห้างวดท่านผู้ชมก็ น่าจะเดินต่อนะท่านผู้ชมนะ ก็เด่นๆอยู่ก็มีอยู่ มีอยู่หนึ่งถึงสองชุดนะท่านผู้ชมนะ มีหนึ่งถึงสองชุดเด่นๆอยู่นะครับเด่นที่สุดก็มีชุดเดียวรองอีกสักชุดหนึ่งก็ประมาณสองชุดนะเด่นๆนะท่านผู้ชมนะจากตัวเลขนะครับ ก็วันที่สรุปเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกนะ